เริ่มกลับมาเป็นปกติในการลงคลิปน่าจะอาทิตย์หน้าเนาะหมายถึงพวกไฮไลท์พวกอะไรพวกเนี้ย รองตรงไหน รองตรงมันเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอเนื้อสะโพกอะสะโพกหลังอะหลังสะโพกอะใช่ปะมันเรียกว่าอะไร X-Men First Class อะเคยดูปะ ไอฉากที่เอริกมัน ปัดกระสุนแล้วมันไปเข้าไอตรงกระดูก เซเวีย ศาสตราจารย์เอ็กอะ นึกออกไหมไอฉากสุดท้ายเลย นั่นแหละผมน่าจะเจ็บตรงนั้นน่ะ เฮ้ยแต่มันรู้แล้วนะ มากินปะล่ะ
All belong here.
โอเค
When others can't.
เอ้าฮิวเฉย อ๋อเพิ่ม movement speed แต่ขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน กลับก่อนได้ปะกลับก่อนได้ปะ
Use a little tinkering.
เดี๋ยวเหี้ยละ <laughs> กำลังจะพูดเลยว่าเดี๋ยวนอติลุสมันมาแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้กลับ ถ้าเป็นจังหวะนั้นอ่ะแล้วผมเป็นนอติลุสอ่ะผมก็เข้าเหมือนกันไม่คมพอไงเพราะว่าผมจับ Zeri ไง เฮโต นี่ขยันพูดว่ะผมมันเด็กขยันพูดอยู่แล้วอ่ะ ถ้างั้นก็อาจจะเป็นแบบว่า ด้วยความที่ ไอ้นี่ไปหน่อยแบบอาจจะไม่รู้เหมือนกันอ่ะ <laughs> อาจจะค่อยๆพิมพ์อะไรอย่างงี้หรือเปล่า พูดอะไรยังไม่รู้เลยตอนนี้ แล้ว AD ตัวหนีที่ไม่มีมานายัดโดเป็นไง คอนเซปต์ฮิปสเตอร์อ่ะเล่นให้ลำบากเข้าไว้อ่ะสูดหายใจเข้าลึกๆสูดหายใจเข้าลึกๆสูดหายใจเข้าลึกๆครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปอยู่นั่นได้ไงอ่ะ
Running on empty.
เรื่องมันง่ายครับทุกคน เรื่องปกตินะอันนี้ เมนทีโม่ของเทร่ เฮ้ยโอ้โห สวย มากินปลาลา เฮ้ยผมจำได้ผมสไลด์ตรงนี้ไอคลิปล่าสุดอะใช่ป่าวะแล้วแบบว่า <laughs> สไลด์พลาด ตายเฉย ไม่ใช่ล่าสุดอะหมายถึงว่า Zeri ล่าสุดปะไม่รู้ว่านึกไม่ออก แต่มันมีคลิปหนึ่งแน่นอนอะ
Aim and fire! Anyone have a plan? No?
เฮ้ยคู่หูเลนล่างมันยังไม่ตายนี่หว่าแต่ผมมันเจ็บอยู่นะ ผมแลกเลยผมแลกเลย เอกชัยศรีวิโช นี่เอกโชโสวชา สวัสดโป ไม่โดน โอ้แย่แล้วสถานการณ์เปลี่ยน แย่แล้วแย่แล้ว สถานการณ์เปลี่ยนไป เห็ดไม่มีเลย <laughs> กี่ตัววะในนั้นน่ะ
If it matters to my team, it matters to me. Aw, over already.
ไม่อยากระเบิดเลนกลางว่ะ
That's my cue.
ไม่ได้ใช้คำว่าอยากระเบิดแต่คือจังหวะมันเลนกลางแล้วอะตอนเนี้ย
Not broken yet.
<laughs> จังหวะมันต้องเลนกลางอะ โอ้ย ป้อมอยู่แค่นี้ผมยิงไม่โดน บ้าเอ้ย
Spark ready.
โอ้โหอะไรกันวะเนี่ยมุมไม่ได้เลย มุมไม่ได้เลยมุมไม่ได้แบบไม่ได้จริงๆ ใจเย็นใจเย็น โอเค สวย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 บีบให้บีบให้ โอเค เฮ้ยผมปักตรงนั้นทำไมวะไม่ไปปักหน้าบ้านมันวะ โอ้ได้เหมือนกัน หรือว่าจิตใต้สำนึกผมมันบอกว่าอ๋อปักไปตรงนั้นแหละเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เอามังกรแล้วเราจะได้ดูมังกรไปอะไรอย่างนี้ ไม่แน่ว่ะเก่งด้วยเซนส์ไงเราอะ
Gonna use a little tinkering.
ไม่อยู่นะไม่อยู่นะน่ะ ข้าพเจ้าไม่อยู่นะครับ ข้าพเจ้าไม่อยู่นะครับ
An enemy has been slain.
โอเค โอ้ไม่โอเค
An ally has been slain.
โอ้ไม่โอเคเลยไม่โอเคเลย
Life never is.
เฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ไหนลองแลกมาให้มากโอ้ไม่ได้แล้วล่ะเลือดไม่พอ
Has been slain.
แต่กาการ์ดตายว่ะแล้วใครจะมากันป้อมอ่ะ
An enemy
ทุกคนอยู่นู่นหมดเลยอ่ะ ไม่น่ามีคนกันป้อมปะ เล็กไซอ่ะกันป้อมแต่ไม่น่าทันนะ เฮ้ยโอเค
has destroyed a turret.
นึกว่าจะไม่ได้ละ
Wait, I forgot something.
กลับก่อนฮะ
Okay?
เจาะก้อดีกว่า550เบาๆแพงกว่าค่าคนดิ <laughs> เดือดปะเดือดปะ สายเล็งป้อมไง สายเล่นไม่เอาอะไรทั้งนั้นอะ เล่นไม่เอาแชมป์โลกอะเล่นเอาแบบสุขภาพ
I can stand up for others.
<laughs> โอเคถ้าเกิดว่ามันจะไม่กลับไปกันแล้วก็บนเราก็ดันนะครับดันจัดดันจ๋าเลยล่ะ โอเคมา กลับไปกันละ คาตาไม่อยู่ตัว damage ไม่อยู่ตัว damage ไม่อยู่ลุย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 โอ้ยโอ้ย
An ally has been slain. An enemy has been slain.
โอ้ย เรียบร้อยครับ
Double kill.
สวย
An ally has been slain.
มันจะแย้วอ่ะมันจะแย้วอ่ะมานาไม่มีไปหามานีมีหม้อ เคยกินไม่ได้เอาจริง เชื่อว่าพูดจนรู้จักแล้วแหละเคยอธิบายไปแล้วด้วยแต่จำไม่ได้ว่าใครคือคนที่ถาม ไม่เคยเหรอ นี่ไงเดวิดจริงๆด้วยที่เป็นคนที่ถาม
Enemy has been slain.
ไม่ไหววะไม่ไหววะมานาไม่มีนะคะมานาไม่มีนะคะ
Talk big. Amped up! Out of my way.
มานาผมมีนะจ๊ะมานาผมมีนะจ๊ะ
Ours already!
กันเวทอะออกกันเวท2อันอะผมพอเลย
I'll get them, I
วิทเอ็น มอมอเทียสพอจบชิว อ้าวไปทางนู้นเหรอ
Ours already!
<laughs> ทีโม่บอกมึงแย่งมินเนี่ยนกูทั้งนั้น
No slowing down.
<laughs> ขอโทษนะแบบขอไอ้นี่หน่อย เขาเรียกว่า ขอระบายหน่อย เวลาเล่นในแรงแล้วมันเจอแต่แบบอะไรก็ไม่รู้
Enemy has been
โอ้โถเอ้ย ผมพลาด
An enemy has been slain.
โอเคแล้วผมทำอะไรวะทำไมผมยิงมั่วๆวะ
Ally has been slain.
คืออันติผมก็พลาดอ่ะไอ้นี่ผมก็พลาด
An enemy has been slain.
ไต่กำแพงผมก็พลาด ขออภัยเพื่อนด้วยครับ
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
An ally has been slain.
เล็กไซทันเหรอทันเหรอคิดว่าไงคิดว่าทันเหรอ
Killing spree.
คิดว่าทันเหรอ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 เออคิดว่าทันปะล่ะคิดว่าทันปะล่ะเออก็ทันไง
You have slain an enemy.
<laughs> ก็ทันไงก็ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> นี่ไง
You have slain an enemy.
โอเค แต่เราแลกมาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ สวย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 
An enemy has
สวยงามสวยงามสวยงาม เฮ้ย กากัดกากัด ไอ้นนท์กากัดน้อง กากัดจะตายหาไปแล้ว ไอ้นนท์เดินเข้าพุ่มได้ปะไม่ได้วะมันยึดพุ่มตรงนั้นไปแล้วอะ
Enemy killing spree.
โอ้ยาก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 เลยยากเลย ยากเลยยากเลยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เรียบร้อย เออโอ้โหไม่ได้ เฮ้ยแล้วมันได้บัฟปะมันได้บัฟหมดทุกคนปะ โหเล็กไซมีชีวิตอยู่ มันจะเหมือนบารอนไหมที่ อกโล่ง
Need more power. This won't
มันบอกได้มันบอกได้เอา
The enemy's inhibitor is respawning soon.
โอเคสวย
Your team has destroyed a turret.
Spark ready.
Your team has
มินเนี่ยนมันมาพอดีอ่ะแป๊บนึงได้ปะ
You have slain an enemy. Double kill.
โอเคสวยงาม วู้ double kill ก่อน จบฮะจังหวะนี้ จังหวะนี้จังหวะนี้